โอเคขอ
อ๋อค่ะ ปีหน้าเป็นปีกระต่ายด้วย ก็คิดว่าตุ๊กตานี้จะเป็นสัญลักษณ์ให้กับ ผู้โชคดีได้
ค่ะ
อะไรจ๊ะ
<laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยกระต่ายมีตัวเดียวแต่เขาบอกว่าเขาคืออิงลอตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการกอดกระต่ายก็ต้องกอดคู่สิ จริงหรือเปล่าอ่ะตัวเอง
กระต่ายตัวไหนอะ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพอพูดถึงละครทุกอย่างอินเข้าหมดเลยนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> อ่ะกอดน้องหน่อยกอดน้องหน่อย กอด กอดค่ะกอด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกระต่าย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 ก่อนแล้ว กอดค่ะกอดค่ะ ขอความอบอุ่นให้น้องหน่อย โอ เค เชอรีนมีนา
มีอีกตัวไหมคะ
<laughs> อะค่ะ